ทางเอื้อยก็มาเป็นครั้งแรกเนาะน้องหละ
โดย
ทางเอื้อยก็สิขออนุญาตถามชื่อเจ้าน้องหละเอ้ย มีชื่อว่าแนวใดน้องหละ
ชื่อลีน่า
อ๋อ ชื่อน้องลีน่า
โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีลุงป้าน้าอาสบายดี FC ของสาวหล้าน้อย เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้ว โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเดินทางมาหาสาวโสดหน้าใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยซึ่งสาวโสดผู้นี้เนาะเพิ่นก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกเนาะ ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าสิพา FC เบิดสุผู้สุคนเนาะเข้าไปโอบไปร่มนำกันสาวโสดเฮาผู้นี้เพิ่นสิมีชื่อแนวใดหน้าตาเพิ่นเป็นแนวใดเนาะแล้วเป็นหยังคือออกมาเปิดใจเนาะโดยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็สิเข้าพร้อมทีมงานเด้อพ่อแม่
โดย
โดยกราบสบายดีเด้
สบายดี
อ
<laughs> ป้ามาพบมาพ้อกับสาวโสดหน้าใหม่อีกแล้วเนาะสนุกมื้อนี้
โดย โดย
ทางเอื้อยก็มาเป็นครั้งแรกเนาะน้องละ
โดย
ทางเอื้อยก็สิขออนุญาตถามชื่อเจ้าน้องละเอ้ย มีชื่อว่าแนวใดน้องละ
ชื่อลีน่า
อ๋อ ชื่อน้องลีน่า
โอ้
โดย
โดย น้องเพิ่นก็เว้าค่อยแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
น้องนีน่า
โดย
<laughs> น้องนีน่าอายุจักปีน้องละ
18 ปี
18 ปี โอ
โดย โดย
้ ปัจจุบันนี้เจ้าได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่น้องละ
เข้า
เรียนฮอดไสแล้ว
ม.6
โอ้ไวแท้นี่เนาะสนุก
โดย ปีสิมาบ่ ม.6 หรือว่าปีสิมานี่ขึ้น ม.7
ปีสิมา ม.6
อื
โอ้
ม
คือเจ้าคิดไว้ว่าเจ้าสิเรียนฮอดไสน้องละ
เรียนจบ ม.7 แล้วก็เรียนต่อ เรียนตำรวจต่อ
อืม ความฝันของน้องนะเรียนจบ ม.7 แล้วจะไปอันต่อเรียนตำรวจ
แม่น
โอ้ป๊าดแต่ความฝันยิ่งใหญ่แรงอะดีเนาะ
โดย โดย
<laughs> ก็คือในใจอยากเรียนเป็นตำรวจเนาะ
แม่น
คันบ่ได้เป็นตำรวจแล้วซะน้องละสิเป็นหยัง
โดย
เรียน อั่น ต่อแหละ
อืมอือๆๆ
เรียนต่อจบเนาะ ได้เป็นก็เป็น ไม่ได้เป็นแล้วก็หาเวียกเฮ็ด โดย
<laughs> โดยฐานะครอบครัวเจ้านี่เป็นแนวใดน้องละ
ก็ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลานี่พออยู่พอกินอยู่บ่
แม่น
อา
ทางน้องนี่ได้เอ็ดนาอยู่ ขออนุญาตถามเด้อ
เฮ็ด
ได้เอ็ดนา
แม่น
อืมปีหนึ่งได้จักสอบน้องละ
ก็หลายอยู่
ฮอดบ่70-80สอบ
บ่ฮอด ได้ 50
ได้ 50
ประมาณ50สอบเนาะ
โดย
ก็คือกุ้มเนาะ50 สอบนี่
โดย
ทางเฮือนน้องหล้านี่มีจักคน
สี่ห้าคน
สี่ห้าคน
สี่ห้าคนเจ้าเป็นลูกคนที่เท่าใดน้องหล้า
ลูกคนเดียว
โอ้ เป็นลูกคนเดียว
แม่น
อยู่สาวเดียวเอื้อยก็บ่มีบ่น้อง
ป๊าดโต ก็คือเป็นลูกคนเดียว <laughs> ลูกสาวเดียวเนาะสนุก
อ้าว หมายความว่าบางทีก็ผู้บางคนก็มีลูกคนเดียวก็คือแบบว่าลูกหญิงคนเดียวหั้นนะย้านว่ามีอ้ายแบบนี้หั้นนะแม่นๆ
<laughs> เออแนวนั้นบ่ โดยคือเจ้านี่เป็นลูกสาวเดียวเนาะ
แม่น
แล้วทางพ่อแม่เจ้านี่อายุจักปีน้องหล้า
32
โอ
แม่บ่อายุ 32อืม
้ ยังธรรมดาคนเราอยู่เนาะ
โดยบัดทางพ่อเด้ซะน้องล่ะ
อา
37
อืม
โดยเพิ่นได้มีอาชีพเป็นของตัวเองอยู่บ่น้องหล้า
โดย
แม่น
เพิ่นเฮ็ดหยังน้องหล้า
พ่อเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
โอ
บัดทาง้แม่เด้ซะมัน
เฮ็ดเวียกอยู่เวียง
อืม
อยู่เวียงบ่
เอาเพิ่น แม่นเพิ่นคือแยกแบบว่าพ่อน่ะอยู่ไทยแม่น่ะอยู่เวงแบบนี้นะ
แยกกันอยู่
อื
แสดงว่าเพิ่นนั่นน่ะ
ม
แบบขอโทษเนาะที่ถามเพิ่นหย่าร้างกันบ่
แม่น
โอ้เพิ่นหย่าร้างกันแล้วเนาะ
โดย
แล้วเจ้าอาศัยอยู่กับไผน้องหล้าปัจจุบันนี้
อยู่กับแม่เฒ่า
อยู่กับแม่เฒ่า เออ
ทางน้องหล้านี่บ่ได้เลี้ยงเพิ่น
เรา
อืม
โดยก็คือทางพ่อเจ้าได้ติดต่อมาอยู่บ่
ติดต่อ
อืมเพิ่นก็ส่งเงินส่งคำมาให้เจ้าอยู่บ่น้องหล้า
ส่ง
เพิ่นมีอยากเอาน้องหล้าไปอยู่นำบ่อยู่ไทยนี่หรือว่าแนวใด
บ่ เลาเฮ็ดเรือนไว้ให้
อืมเพิ่นเฮ็ดเรือนไว้ให้เนาะ
โดย
เพิ่นก็คือแบบว่าทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุดเนาะ
โดยแต่เพิ่นยังไม่ได้เอาเมียใหม่บ่
ยัง
อืม
อืมโดยเพิ่นแยกทางกันได้จักปีแล้วน้องหล้า
ได้10กว่าปี
อ๋อโดนเติบเลยเดะนี่10กว่าปี
จนน้องใหญ่เนาะ
ทางแม่เจ้านี่มีครอบครัวใหม่แล้ว
ยัง
เอ้าต่างคนต่างยังเนาะ
โดยโดย
โดยอะทางเอื้อยก็ ถามหลายเติบเนาะสนุก
โดยโดย
มื้อนี้จุดประสงค์ที่จะออกมาถ่ายคลิปนี้ก็คือจะเปิดใจแม่นบ่น้องหล้า
แม่น
อืมเจ้าอยากโอ้อยากลมหนุ่มทางใดบัดนี้
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้เนาะ
ขอแต่ว่าเพิ่นสะดวกคุยเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
โดยโดย
โดยแล้วเจ้าแบบอยากได้อายุจักปีน้องหล้า
20 19 ปีก็ได้
อืม
อ่า
สาวขึ้นไปเนาะ19ปีขึ้นไปหมายความว่าโดยโดย
โดยคันแบบ ฮอดอายุประมาณ40-50นี่คุยนำได้บ่น้องหล้า
ได้
อืมเพราะว่าส่วนใหญ่นี่สิมีอายุส่ำนี้เนาะ
โดยโดย
โดยบัดนี้คันว่าเพิ่นนี่เป็นพ่อร้างพ่อหม้ายเจ้าก็คุยนำเพิ่นได้บ่
ได้
อืมได้เบิดเนาะ
โดย
เจ้ามีสเปกเป็นของตัวเองอยู่บ่น้องหล้า
มี
แนวใดสเปกเจ้า
พอดีแบบ หล่อน่ะ
อืมพอดีเนาะ เรื่องแบบว่าหน้าตาอิหยังเพิ่นก็พอดีพองามเนาะ
แม่น
โดย
โดยเจ้ามักคนนั้นใจร้อนใจเย็นน้องหล้า
ใจเย็น
มักคนใจเย็นเนาะ เอื้อยเบิ่งเจ้าก็คือสิใจเย็นอยู่ <laughs> เจ้าคุยบ่ค่อยเก่งบ่น้องหล้า
แม่น
เออเพราะว่า
เว้าก็ยังมีดังเนาะ
เสียงเจ้าก็ค่อยค่อยเนาะ
น้องเพิ่นก็ เพราะว่าบางทีก็น้องเพิ่นก็อาจจะเขินกล้องแน่เนาะ
ครั้งแรกบ่นี่
แม่น ครั้งแรก
อืม อือๆๆก็คือแบบว่าเอาคนใจเย็นเนาะ
แม่น
แล้วแบบสมมุติว่าเพิ่นนี่มีหนวดมีเคราสักลายนี่มักอยู่บ่
ลมได้บ่
ก็ได้อยู่
<laughs> ก็ลมนำได้อยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าเรื่องถูกมุกถูกใจสิเอามาเป็นชู้เป็นแฟนนี่ก็ยังบ่รู้เนาะน้องหล้า
แม่น
โดย
ลมไปก่อน
อืม โดย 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 บัดทีนี้คันสมมุติว่าเจ้านี่ลมกับเพิ่นถูกมุกถูกใจเนาะ และคันว่าเพิ่นนี่อยากมาขอเจ้านี่ไปอยู่นำเพิ่นนี่ไปบ่
เบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนเนาะ
เบิ่งก่อน
เพราะว่าทางเจ้าก็เป็นลูกสาวเดียวเนาะ อ
แม่น
ถ้าว่าไปอยู่นำเพิ่นเพิ่นว่าทางแม่เฒ่านี่ก็ไม่ได้เพิ่นเบิ่งเด้เนาะไม่ได้คนเบิ่งเพิ่นหั้นนะเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็ได้อยู่เอง
า โดย โดย คันว่าเป็นไปได้นี่ให้เพิ่นมาอยู่นำซะเนาะ
โดย
มาสร้างมาสาอยู่พี้ แต่ว่าป๊าความฝันเจ้าคักอีหลีเนาะอยากเป็นตำรวจ เป็นแนวใดน้องหล้าคือว่าอยากเป็นตำรวจ
โดย
พ่อให้เป็นน่ะ พ่อเลาสิส่งเรียน
โอ
อืม้
พ่อให้เป็นตำรวจ ก็คือพ่อนี่สิส่งเรียนเนาะ
แปลว่าก็ยังดีอยู่เนาะว่าพ่อเพิ่นนี่ถือว่าอย่าห่างกันกับแม่ก็ยังมีความคิดที่ส่งลูกเรียนเนาะซะละน้อย
อื ม โดย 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 <laughs> บัดนี้เจ้าได้ดิ้นเฟซดิ้น LINE อยู่บ่น้องหล้า
ลิ้น
อืม เพราะว่าเอื้อยก็สิได้แจกให้ถูกหั้นนะเนาะ
โดย
สะดวกเบิดทั้งสองบ่
สะดวกหลาย
โอ้ สะดวกแต่ทาง LINE เนาะ
โดย
อา
ก็คือเว้าหั้นแหละบางคนก็เอาเฟซเฮอก็เพิ่นหาไม่เห็นเนาะซะละน้อย
โดย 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 อา ก็คือส่วนใหญ่นี่อายุเพิ่นนี่
เพิ่น
40-50 ขึ้นไปอยู่แล้วเจ้าก็ลมได้เนาะ
ลมได้
บ่ติเรื่องอายุเพิ่นบ่
บ่ติ
อืม ย้านว่า เอ้อ อ้ายนี่อายุหลายเกินไป น้องบ่คุยบ่หยังนำ
ก็ขอแต่ถูกใจเนาะน้องหลาเนาะก็คอยโอ้คอยลมกันไปหั้นแหละเพราะว่าเราก็เลิกไม่ได้เนาะซะละน้อยถ้าเราออกมาเปิดใจแบบนี้เราก็รู้อยู่ว่ามีคนแบบว่าอายุเพิ่นก็เยอะหลายแล้วหั้นนะโดย
<laughs> โดยโดยโดย โดย โดย โดย
เพราะว่าทางเราก็ทางน้องเพิ่นก็บ่ได้เปิดใจแต่ว่าโอ้ลมทางหนุ่มไทยเนาะซะละน้อยโทรไปแบบลาวก็ได้ไทยก็ดี
โดย
<laughs> หรือว่า
<laughs>
ต่างประเทศก็ได้เนาะน้องหล่ะ
ได้
อืม
<coughs> ก็คือเป็นแนวใดน้องหล้าคือว่าอยากออกมาเปิดใจบ่มีคนคุยบ่
บ่มี
อืม ที่ผ่านมาเจ้าเคยคุยผู้บ่าวอยู่บ่
บ่
บ่เคย มีแฟนก็บ่เคยมี
บ่เคย
อื
หาก็เยอะออกมาเปิดใจครั้งแรกนี่
ม
แม่น
โดยโดย
ความรู้สึกที่ว่าอยากออกมาเปิดใจนี่รู้สึกแนวใดน้องหล้า
บอกบ่ถูก
<laughs>
โดย
ก็คือสิแบบว่ารู้สึกเหงาๆเนาะ ค่ำมาก็จักสิโอ้สิลมนำไผเนาะ
แม่น
แม่เฒ่าเพิ่นนอน
นอกจากแม่เฒ่า
<laughs> แม่เฒ่าเพิ่นก็ค่ำมาเพิ่นก็นอนแล้วเนาะน้องล่ะ
<laughs> โดยผู้บ่าวแถวบ้านนี่บ่ได้มาจีบเจ้าบ่
บ่เคย
เป็นแนวใดเพิ่นบ่รู้ว่าเจ้าโสดบ่หรือแนวใด
แม่น
<laughs> ปกติเจ้าก็เป็นคนที่แบบว่ามักไปดิ้นไปหัวอยู่บ่
บ่
อยู่แต่เรือน โดยค่ำมาก็นอน
แม่น
เออ ผู้บ่าวเลยบ่รู้
บัดมา บัดยามตอนเช้านี่ลูกนึ่งข้าวเฮ้อแม่เฒ่านี่ก็คือน้องหล่านี่บ่ลูก
แม่น
เออ
อืม อือๆๆ
ตอนแลงก็ต้องได้นึ่งให้เพิ่นแล้วต้องหาข้าวเพิ่นกินแล้วเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
ทางแม่เฒ่านี่อายุเพิ่นจักปีแล้วน้องหล่า
50 ปลาย
โอ้ 50ปลาย เพิ่นก็เติบหนึ่งเนาะ
โดย
ปีนี้เจ้าได้เฮ็ดนาอยู่บ่ปีนี้นะ
บ่
โอ้ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะ โดยให้อันนาให้เขาเจ้าเฮ็ดบ่
แม่น
เพิ่นเอาข้าวให้จักสอบน้องล่ะ
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้เนาะ โดย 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 เจ้ากินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินน้องล่ะ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา อุ้ย แนวแซ่บแท้นี่เนาะ ไผเป็นคนเฮ็ด
ซื้อเอา
เอาซื้อเอาเนาะ คิดว่าน้องหล้าอั่นเป็นคนเฮ็ดนะ
โดย
เจ้าก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเป็นบ่
เป็น
เด้อ บ่น่าเชื่อว่าอายุส่ำนี้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเป็น ก็คือเป็นทุกอย่างบ่น้องหล้ากับข้าวนี่
แม่น
เก่งสุดยอดเนาะสนุก
โดยเพราะว่าส่ำนี้ก็พ่อแม่มีอยู่นำเราก็ต้องได้เห็นเอ็ดเนาะ
อา โดยโดยโดย
คันเรามีเห็นเอ็ดมีเห็นอันนึ่งคงนึ่งข้าวเราก็คือสิมีได้ทีละนึ่งเรากินหั้นนะเพราะว่าพ่อแม่เราก็
อืม
ไปหาเงินเว้าง่ายๆก็ โดยโดย
โดย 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 คันว่าเจ้านี่สิมีชู้มีแฟนนี่ทางแม่เจ้านี่พร้อมบ่น้องหล้า
พร้อม
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ
แม่น
โดยโดย
ขอแค่ว่าลูกสาวเจอคนที่ดีๆเนาะ จริงใจ ประมาณนี้เนาะ <laughs> เจ้าออกมาเปิดใจนี่เพิ่นรู้บ่
รู้
เพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่น้องหล้า
บ่
เพิ่นก็คือสนับสนุนเต็มที่
เพิ่นก็คือสิแล้วแต่ใจลูกเนาะ
<laughs>
แม่น แล้วแต่ใจ
โดย แล้วเจ้าอยากศึกษาเบิ่งใจกับเพิ่นนี่ประมาณจักเดือนน้องหล้า
เดือนปลาย 2 เดือนนี่แหละ
เดือนปลายหา2เดือนเนาะ
เพื่อเราเข้าใจเนาะหรือว่าความรู้สึกเราก็จะได้ดนแน่เนาะ
โดย โดย โดย
คันไหวโพดมันก็ คือสิเนาะสาวน้อยทางสนุกก็บอกไม่ถูก
อืม
แล้วแต่จิตใจทางน้องเพิ่นเนาะ
คือ เดือนสองเดือนนี่ก็พอสมควรอยู่เนาะ เพื่อเราสิได้รู้นิสัยใจคอกันเนาะว่าเพิ่นเป็นคนแนวใด
โดยโดย โดย
พอแบบสิฝากชีวิตไว้ได้บ่เนาะ <laughs> มื้อนี้ก็อยู่แคมทางเนาะมื้อนี้
โดย
<laughs> เรือนเจ้าอยู่ไสน้องหล้า
อยู่ อันใกล้ใกล้
อืมอันนี้
เจ้าย่างมาบ่นี่นะ
เป็นเรือนหมู่บ่หรือว่าเรือนพี่น้อง
เรือนพี่น้อง
โอ้เรือนพี่น้องเนาะพอดีมาเจอเอื้อยอยู่นี่เลยเนาะ
มื้อหน้าก็สิได้ไปทางเหินน้องสาวเพิ่นเนาะ
<laughs> อืมโดยโดยโดย คือทางพ่อเจ้านี่เฮ็ดเรือนให้เนาะแล้วแล้วบ่เรือนน่ะ
แล้วแล้ว
อืม
พ่อเจ้าก็เป็นคนบ้านนี้บ่น้องล่ะ
เป็นคน สวรรค์
เป็นคนสวรรค์แต่ว่าตั้ง้เหินนี่ตั้งอยู่ทางเหินเจ้าเองนี่บ่ทางเหินแม่เฒ่านี่บ่
โอ
บ่ ตั้งอยู่สวรรค์ เพราะว่าเลาสิให้ไปเรียนอยู่สวรรค์
โอ้สิให้ไปเรียนอยู่สวรรค์เนาะ
โดย
ก็คืออาจสินอนอยู่พุ่นเลยเนาะคันเที่ยวไปเที่ยวมาก็โอ้ยไกลเนาะอันตรายอีก อืมความฝันของเพิ่นก็คืออยากให้น้องนี่เรียนเป็นตำรวจเนาะ ก็เลยว่าเรียนตามพ่อ
แม่น แม่ก็อยากให้เรียนนั่นแหละ
<chuckles> เออคือทั้งพ่อทั้งแม่นี่ความคิดตรงกันเลยเนาะ
โดยเพราะว่าทางเพิ่นก็ถึงว่าจะแยกทางกันไปก็ยังว่า
อา ตะ อ่า
ยังอยู่ให้ลูกนี่เห็นอยู่เนาะ
เฮ็ดหน้าที่พ่อแม่ดีที่สุดเนาะ
เพิ่นก็ โดย
<chuckles> ก็คือมื้อนี้เนาะก็เป็นมื้อแรกที่ว่าทางเจ้านี่ออกมาเปิดใจ
โดยโดย
หาคนโอ้คนลมเนาะคันว่าเจอคนที่มักฮักก็อาจสิเป็นชู้เป็นแฟน
โดยโดย
<chuckles> คือตอนนี้เจ้าอันพักเรียนแล้วบ่น้องหละ
พักแล้ว
อืมอือๆเพิ่นพักเรียนจักเดือนนี่
3 เดือน
3 เดือนเนาะเออไปเรียนบัดนี้ก็ม.6 แล้วบ่ อืมโดยโดยโดย
ยัง
ไกลบ่น้องหละโรงเรียนนี่
บ่
ย่างไปหรือขี่รถ
ขี่รถ
โอ
เรียนอ้ยู่ในอันโรงเรียนอันทางแบงนี่บ่หรือว่าอยู่ในอัน
โรงเรียนทางแบง
โรงเรียนทางแบงเนาะ
ก็ไกลเติบเนาะ
เจ้าขี่รถหยังไปน้องหละ
ขี่รถจักร
อืมเจ้าก็ขับรถจักรเป็นแล้วบ่
แม่นแล้ว
เออก็โอเคอยู่เนาะ
โดยโดย
<chuckles> ไปมาก็คือสิสะดวกอยู่ มีแต่ว่าเจ้านี่ขาดคนคุยเนาะ
แม่น
รู้สึกเหงาๆก็เลยออกมาเปิดใจเบิ่งก่อน
โดย
<chuckles>
คือมีคนโอ้คนลมเนาะน้องล่ะโดย
ก็คือเจ้านี่บ่จำกัดอายุเนาะ
โดยโดย
40 50คุยได้ มีหนวดมีเคราสักลายก็คุยได้เนาะ
ได้
โดยโดย
เป็นพ่อร้างพ่อหม้ายก็คุยได้เนาะ
โดย
<chuckles> บ่ว่าสิอยู่ลาวไทยต่างประเทศได้เบิดบ่
ได้เบิด
เออ
ขอเพียงแต่ได้คนโอ้คนลมหั้นแหละ
<chuckles> โดยโดย มื้อนี้ก็ค่อนข้างเวลาหลายเติบเนาะสนุกเนาะ
โดยก็รบกวนน้องก็โดนเติบ
ทางเรา <coughs> โดยเพราะว่าตอนนี้ก็แหละเริ่มส่องน้องแล้วได้นี่นะ
โดยโดย <laughs> ถ่ายก็ได้อยู่ว่าแคมทางนี่เนาะ
<chuckles> โดยก็โอเคเนาะน้องหลานเนาะทางเอื้อยก็สิได้เอาเฟซเอา
โดยโดย
LINE เจ้าไว้เนาะเผื่อว่าหนุ่มคนใดที่ว่าเพิ่นเบิ่งคลิปนี้เพิ่นอยากโอ้อยากลมนำเนาะ
โดยโดยก็เพิ่นก็จะทักมา
โดย
ทางเอื้อยก็จะได้อั่นทำการแจ้งให้เนาะ
โดยโดยโดยก็ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเอื้อยก็ขอตัวกลับก่อนเด้อน้องหลาเด้อโดยสบายดีน้องหลา
โดยโดย โดย สบายดีเด้อ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทั้งสาวหล้าน้อยกับสาวนกก็ได้เข้ามาโอ้มาลมนำสาวโสดหน้าใหม่เป็นครั้งแรกเนาะ ก็คือได้โอ้ได้ลมแล้ว ทางน้องเพิ่นก็อายุ 18 ปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็เป็นผู้จบผู้งามเนาะ ออกมาเปิดใจครั้งแรก อยากมีคนโอ้คนลมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือทางน้องเพิ่นก็ยังฮ่ำยังเฮียนอยู่เนาะ โดยสำหรับหนุ่มๆคนไหนที่ว่าเห็นคลิปนี้เนาะ อยากโอ้อยากลมนำน้อง ก็สามารถทักทายเข้ามาหาสาวหล้าน้อยได้เด้อ สาวหล้าน้อยก็ยินดีเป็นสะพานฮักให้เนาะ โดยก่อนอื่นก็ขอขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของสาวหล้าน้อยตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังนั้นเนาะ ในหน้าที่การงานก็ขอให้ประสบความสำเร็จพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยก็สิมีเสียงรถแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสาวหล้าน้อยอยู่แคมทางเนาะ บางคำก็อาจสิฟังบ่ชัดเจน ก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ โดยไปพ้อกันในคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ทางสาวหล้าน้อยก็ขอตัวกลับก่อนเนาะ โดยสบายดี สบายดี